อนาคตทุกคนจะมีนิ้วและฝ่ามือเป็นกระเป๋าตังค์ไม่ต้องพกบัตรไม่ต้องพกเงินสด และเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นแค่ในบางประเทศอีกต่อไป เพราะ VISA กำลังพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทางการเงินแห่งอนาคตทำให้แค่แตะหรือยื่นมือคุณก็จ่ายเงินได้ทุกที่บนโลกใบนี้ ThairathMoney พามาบุกกันถึงสำนักงานใหญ่ของ VISA ที่สิงคโปร์ งานนี้เราได้เห็นกับตาว่า AI เข้ามาช่วยเราช็อปและจ่ายเงินอย่างไรบ้าง เริ่มกันที่ VisaIntelligenceCommerce ระบบ Agentic Commerce ที่มี AI ช่วยเราหาข้อมูลเปรียบเทียบไปจนถึงการชำระเงินให้ มั่นใจได้ว่าสะดวกและปลอดภัยจากระบบของ VISA ที่พัฒนาร่วมกับสุดยอด partner AI ระดับโลก นอกจากนี้ภายในงาน VISA ยังขนกองทัพโซลูชันและ product ทางการเงินใหม่ๆ มาอีกเพียบ ไม่ว่าจะเป็น VisaAccepte ฟีเจอร์ที่เปลี่ยนสมาร์ทโฟนให้เป็นเครื่องรับชำระเงิน รับเงินด้วย VISA ได้ง่ายๆ แค่มีมือถือที่ติดตั้งระบบ NFC หรือจะเป็น VisaPay บริการที่จะเชื่อมกระเป๋าเงินดิจิทัลท้องถิ่นทำให้เราสามารถใช้แอปพลิเคชันสแกนหรือแตะจ่ายเงินในร้านที่รองรับ VISA ทั่วโลกได้เลย ด้านฟีเจอร์ยืนยันตัวตนสุดล้ำอย่างการจ่ายเงินด้วยฝ่ามือหรือ Palm to Pay ตอนนี้อยู่ในช่วงทดลองในเอเชียนำร่องอยู่ที่สำนักงานใหญ่ประเทศสิงคโปร์ ส่วนฟีเจอร์สายคริปโตก็ไม่ตกขบวนค่ะ ตอนนี้ VISA เปิดใช้บัตรที่รองรับ Stablecoin แล้ว จ่ายตรงด้วยเหรียญ Stablecoin แปลงเป็นสกุลเงินแบบเรียลไทม์ทุกที่ทุกเวลาทั่วโลกอีกด้วย จากบัตรเครดิตกว่า 4,800 ล้านใบทั่วโลก VISA กำลังกลายเป็นผู้เล่นที่เปลี่ยนเกมของโลกการเงินยุคใหม่ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่อนาคตที่ไกลตัวอีกต่อไป แต่เกิดขึ้นแล้วต่อหน้าต่อตาเรา